ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเพจคนเหนือฮะยุทธภูมินามวงศ์ครับก็ ขออาสานะครับนำพาท่านไปชมนะครับวิถีชีวิตของชาวพุทธนะครับล้านนาภาคเหนือเรานะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่วัดศรีส้มสุกนะครับหมู่ที่ห้าบ้านหนองบัวแดงนะครับตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองเชียงรายครับก็วันนี้นะฮะมีการประกอบ บุญใหญ่นะฮะก็เป็นการทำบุญถวาย ถวายทานนะครับซุ้มประตูนะฮะซึ่งซุ้มประตูก็เป็นซุ้มประตูที่ใหญ่โตมากนะฮะเราก็ใจงบประมาณพอสมควรนะครับทางชาวพุทธที่นี่นะครับผู้มีจิตศรัทธานะครับได้ร่วมกันบริจาค เป็นปัจจัยนะฮะก่อสร้างซุ้มประตูนะฮะเพื่อเป็นถาวรวัตถุนะฮะ เพื่อสืบต่อพระพุทธศาสนานะครับเพื่อ วัดศรีส้มสุกนี่เป็นวัดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวพุทธของบ้านหนองบัวแดงชุมชนแห่งนี้นะครับดังนั้นตอนนี้นะฮะวันพฤหัสบดีที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ได้มี พิธีทำบุญ ถวายซุ้มประตูนะฮะเพื่อถวายแด่บวรพระพุทธศาสนาครับ ก็วัดศรีส้มสุกนะฮะ คำว่าศรีส้มสุกก็คือ อ่าเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะฮะต้นไม้ต้นไม้สีสีส้มสุกนะครับ อ่าก็ วัดที่วัดนี้ก็จะมีเอกลักษณ์คือ โทนสีของเปิ้ลนะครับของบริเวณวัดบ่ว่าจะเป็นซุ้มประตูเป็นรั้ว วัดกำแพงวัดอะไรอย่างต่างๆนี่จะออกมาโทน สีแดงสีส้มนะฮะซึ่งเป็นก็ดูแล้วก็สวยงามมากทีเดียวนะครับวัดนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะ จิตรกรรมฝาผนังของในพระวิหารวัดเนี่ย จะแตกต่างจากวัดอื่นๆก็คือว่าภายในนี่จะเป็น ภาพจิตรกรรมฝาผนังจะเป็นภาพวาด ภาพแกะเออไม่ใช่ไม่ใช่ภาพวาดนะครับเป็นภาพแกะสลัก จาก ไม้สักทองนะครับ ซึ่งชุมชนบ้านหนองบัวแดงนี่ก็บรรพบุรุษนะฮะอพยพมาจากอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ครับก็คือวัดบ้านหนองหวายของนะฮะหลายๆบ้านนะครับตำบลอำเภอสันป่าตองนะฮะ อำเภอสันป่าตองก็จะมีชื่อเสียงเป็นชุมชนอย่างบ้านหนองหวายเนี่ยมีชื่อเสียงทางด้านแกะสลัก นะฮะแกะสลักไม้สักต่างๆนะฮะดังนั้นนะครับ ชาวพุทธที่นี่จึงเป็นชาว อำเภอสันป่าตองนะอพยพบรรพบุรุษอพยพมากันนะครับจึง ยังรักษาศิลปะนะครับการแกะสลักแบบสันป่าตองเชียงใหม่ไว้ที่ภายในพระวิหาร วัดศรีสมสุขแห่งนี้นะครับ วันนี้นะฮะก็พาท่านไปไหว้พระมาไหว้พระที่นี่นะครับมาร่วมทำบุญแล้วก็มาเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของวัดศรีสมสุขนะครับแล้วก็ไปชม วิถีชีวิตของพี่น้องชาวบ้านที่นี่ครับ ท่านพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปกับผมเลยครับ ครับวันนี้ครับผมมาที่วัดศรีส้มสุกนะครับ ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองเชียงรายครับ วันนี้มีงานบุญใหญ่งานบุญถวายซุ้มประตูครับ ก็ได้มีโอกาสมาไหว้พระตรงนี้แล้วก็ นำ ภาพ ประทับใจและก็ภาพความศรัทธาของพี่น้องชาวบ้านนะครับศรัทธาบ้านหนองบัวแดงนะครับที่ได้มา รวมจิตรวมใจกันนะครับพัฒนาวัดให้เป็นศูนย์รวมจิตใจ เราไปรู้จักกับประวัติของวัดสักน้อยนะครับ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ครับได้มีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งนะฮะได้อพยพย้ายถิ่นฐานมาจากอำเภอสันป่าตองเชียงใหม่ หมู่บ้านนี้จะเป็นอู้ภาษาจะเป็นสำเนียงเชียงใหม่หมดเลยครับหนองบัวแดงครับเพราะว่า มาจากอพยพนะครับบรรพบุรุษเขามาจากอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ มาตั้งรกรากปักฐานถิ่นทำกินอยู่บนพื้นที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรมเป็นอย่างยิ่งครับณบริเวณบ้านหนองบัวแดงนี่นะครับ ซึ่งบริเวณดังกล่าวก็อยู่ใกล้กับหนองน้ำใหญ่ที่ชุกชุมไปด้วยสัตว์น้ำกุ้งหอยปูปลา สามารถเลี้ยงคนในหมู่บ้านได้ตลอดทั้งปีนะครับ หนองน้ำดังกล่าวนี่ก็คือ เป็น หนองหนองบัวแดงนะครับก็เป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านเนื่องจากว่าเป็นหนองน้ำใหญ่เต็มไปด้วยดอกบัวแดงนะฮะ หรือดอกโกเมศจึงตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านหนองบัวแดง ต่อมานะครับประชากรของหมู่บ้านก็เพิ่มขึ้นเป็นจำนวน สามสิบกว่าครอบครัวนะครับ จึงได้พร้อมใจกันสร้าง อารามไว้ประกอบพิธีทางศาสนาโดยเลือกเอาสถานที่ที่หนึ่งซึ่งมีซากเจดีย์เก่าอยู่ อันบอกบอกว่าที่นี้เคยเป็นที่ตั้งวัดมาก่อนในอดีตกาล เนื่องจากบริเวณดังกล่าวนะครับมีอิฐเศษอิฐดินเผาโบราณกระจัดกระจาย เกลื่อนไปทั่วบริเวณนะครับ ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ก็ตกลง กับชาวบ้านหนองบัวแดงก็ร่วมแรงร่วมใจกันแผ้วทางบริเวณตีลกล่างดังกล่าวนะครับมาช่วยกัน เก็บก้อนอิฐก้อนดินเลือก วัตถุโบราณอิฐโบราณต่างๆมากองรวมกันไว้เพื่อใช้ประโยชน์ในการก่อสร้างนะครับ จากการเข้าไปสะสางบริเวณ ดังกล่าวนะครับชาวบ้านก็ได้พบบ่อน้ำโบราณที่ มีน้ำใสสะอาดใจดื่มกินได้นะครับบ่อน้ำนี้ก็อยู่ใต้ร่มเงาของไม้ใหญ่ หลายต้นชาวบ้านจึงเรียกต้นไม้นี้ว่าต้นสีส้มสุกหรือว่าต้นอโศก นี่เองนะครับก็เป็นที่มาของชื่อวัดศรีส้มสุกนะครับ การบูรณะ การและก็การบูรณะปฏิสังขรณ์สถานที่นะครับ ตั้งวัดโบราณมาเป็นวัดศรีสมสุขก็เริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่นะครับมีพระศรีหมื่นญาณปัญโยเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกนะครับ ความเก่าแก่ขององค์เจดีย์เดิมที่ร่างอยู่ภายในวัด ก็บ่ บ่สามารถระบุอายุได้นะครับ และความเป็นมาได้เพราะว่า เก่าแก่มากนะครับตั้งแต่เจ้าบ้านมาตรง ตั้งรกรากตั้งแต่แรกก็พบเห็นว่ามี ซาก วัดซาก เจดีย์เก่าอยู่ก่อนแล้วนะครับ และทุกวันขึ้น หรือวันแรมสิบห้าค่ำนะครับที่พระเจดีย์ก็ยังมี อภินิหารแสดงให้เห็นให้ชาวบ้านเห็นอยู่บ่อยครั้งก็คือมีลูกแก้วนะครับเป็นดวงไฟสุกแสงใสสว่างนะครับลอยตรงจากใจกลางของซากพระเจดีย์ บางครั้งก็มีแสงพุ่งเป็นลำเหมือนสายรุ้งนะฮะส่องแสงสว่างไปทั่วบริเวณ ยังคือคนพบเห็นและเกิดความศรัทธาจนเป็นที่เคารพนับถือและกราบไหว้บูชามาจนถึง ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ภายหลังทางวัดก็ได้สร้างพระเจดีย์ครอบองค์ใหม่นะครับครอบองค์เดิมไว้นะครับครอบบริเวณที่ พระธาตุปรากฏนั้นไว้เพื่อเป็นที่จำหมายเคารพสักการะบูชามาจนถึงทุกวันนี้ พระอธิการศรีหมื่นยานปัญโยนะครับ ชัยรังสีนะท่านเป็นเจ้าสันปะตองอำเภอเชียงใหม่นะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้อพยพมาพร้อมกับชาวบ้านรุ่นแรก ก็ได้สร้างวัดเสร็จเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ก็ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสอยู่เป็นเวลาหลายปีจนปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็ได้ลาสิกขาบทไป โดยมีพระอธิการดวงติบยาวิราชนะครับรับหน้าที่เป็นเจ้าอาวาส ต่อมาก็ได้ลาสิกขาบท เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ วัดศรีสมสุขนะครับเปลี่ยนเจ้าอาวาสมาหลายรูปมาจนถึงปัจจุบันวัดศรีสมสุขตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ สิบเจ็ด บ้านหนองบัวแดงหมู่ที่ห้าตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายก็มีหน้าที่ของวัดอยู่ห้าไร่สองงานสี่สิบตารางวานะครับ วัดศรีสมสุขได้รับพระราชทานวิสุงคมสีมาก็เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ มีอาคารเสนาสนะก็ประกอบด้วยกุฏิอุโบสถศาลาการประเรียนหอระฆัง ปูชนียวัตถุมีองค์พระประธานมีพระธาตุ มีพระราชานุสาวรีย์พระเจ้ามังรายมหาราชเป็นต้นนะครับ ประธานองค์เดิมก็เป็นฝีมือการปั้นของปอน้อยมาศาลาบ้าน แม่คำน้ำลัดตำบลจันเจ้าอำเภอแม่จัน นะครับ ก็ค่าจ้างในสมัยตะกอนก็สามสามแถบนะครับเป็นเงินรูปีที่รัฐบาลสมัยก่อนอนุญาตให้ใช้ในล้านนาหรือ ในล้านนาภาคเหนือของเขา ปั้นพระพระประธานนะครับในสมัยพระอธิการดวงติ๊บนะครับยาวิราชหรือพระภิกษุ ยาวิราชนะฮะ วัดศรีส้มสุกสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ นะฮะ มีพระอธิการศรีหมื่นญาณปัญโยเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกนะครับและปัจจุบันนี้ก็ เป็นพระ สักวันโชติโกนะครับเป็น เจ้าอาวาสวัดศรีส้มสุก องค์ปัจจุบันครับ ก่อนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับพระอธิการประยุทธ์ ประสันโน ก็ได้พบว่าพระวิหารเดิมที่สร้าง ไว้ครั้งที่สองนับ ก่อตั้งวัดมากำลังผุพังและก็ถูกคุกคามจากปลวกและก็สภาพกาลเวลาทรุดโทรมไป จึงมีความคิดที่จะสร้างขึ้นใหม่เพราะถ้าหากปล่อยไว้ สักวัน ก็อาจจะต้องพังลงมาแน่นอนจึงได้ประชุมหารือคณะศรัทธาเจ้าบ้าน ซึ่งมีความเห็นว่า ซึ่งมีความเห็นตัวและก็มีผู้บ่เห็นตัวตัวเนื่องจากว่าสภาวะเศรษฐกิจของบ้านเมืองกำลังวิกฤตอยู่ แต่ก็สามารถตกลงรื้อและสร้างใหม่ที่สุดดังที่เห็นอยู่นะครับ ครับท่านครับมาที่นี่แล้วนะครับนอกจากจะมาได้ไหว้พระนะครับที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์พุทธสถานแห่งนี้แล้วนะครับเรายังได้ชมวิถีวัฒนธรรมวิถีชีวิตและศิลปะวัฒนธรรมของ พี่น้องชาวบ้านตัวแล้วก็วัดก็มีความสวยงามนะครับพระวิหารวัดพระเจดีย์ก็มีความสวยงามนะครับโดยเฉพาะภาพจิตรกรรมแกะสลัก ไม้สักภายในพระภายในโบสถ์หลังนี้นะฮะก็สวยงามมากทีเดียวนะครับและที่สำคัญที่สุดคือ วันนี้เรามาได้ ได้มาเห็นความสมัครสมานสามัคคีของชาวพุทธที่นี่ครับศาสนาพุทธเป็น ตัวเชื่อมประสานจิตใจของพี่น้องชาวบ้านที่นี่คือฮักกันสามัคคีกันมีอย่างช่วยกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับดังเช่นที่ ชุมชนบ้านหนองบัวแดงหมู่ที่ห้าตำบลแม่กะต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนี้ แล้วก็บรรยากาศวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ท่านพิสูจน์ให้ท่านเห็นเห็นเห็นว่าชุมชนนี้มีความเข้มแข็ง อย่างยิ่งครับผมยุทธภูมินามวงศ์ครับ เดี๋ยวพักกันใหม่ครับกับกิจกรรมดีๆวิถีชีวิตของพี่น้องชาวเมืองล้านนาครับเฮาครับสวัสดีครับ
หรือว่าตุ๊ปีใหม่ ก็ประเด็นนี้ครบตนครบองค์แล้วนะครับเอาตนเข้าสู่พระวิหารเลย แล้วก็ถ้าว่าประกอบการทำพิธีแล้ว